สูตรที่นำมาฝากนี้เป็นเพียงแนวทางในการลงทุนเท่านั้น การเล่นทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้เล่นนะคะ อย่าลืมรับชมพร้อมกับวิจารณญาณของทุกคนด้วย ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะคะ สำหรับของมาวินเบทวันนี้นะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้สูตรของ เลข 5 แต้มนะคะ เลข 5 แต้มก็คือตัวเลขที่มีระยะห่างกัน 5 จำนวนนะคะ แต่ว่าสูตรวันนี้ก็จะเป็นสูตรมาจากห้องแดงนะคะ ใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันสำหรับสูตรเลข 5 แต้ม นะคะ ก็คือนะคะ ตัวเลขที่มีเลขชุดที่อยู่ด้านข้างนะคะ 05 นะคะ 16 27 38 49 นะคะ วิธีการก็คือเราจะนำตัวเลข ที่มาในชุดแรกก็จะเล่นในชุดถัดไปนี่ก็คือเราจะนำตัวเลขชุดหลักบวกกัน นะคะ ได้เลขเศษเท่าไหร่ก็จับคู่ให้ได้อยู่ในชุดของเลข 5 แต้ม นะคะ ยกเว้นชุด 05 มา 05 ก็รูด 05 นะคะ ตามภายใน 5 รอบ ส่วนถ้า 16 1 บวก 6 ได้เท่ากับ 7 นะคะ พอเราได้ 7 แล้วก็ต้องจับคู่กับ 2 เพื่อให้ได้เป็นสูตร 5 แต้มนะคะ 2772 นำไปรูด 19 ประตูบนเท่านั้นนะคะ สังเกตจากเลขบนที่มาในชุด 3 ตัวบน 1-2 รอบติดกันนะคะ ถ้า 27 มาก็นำ2บวก7ได้เท่ากับ 9 9 ก็ต้องจับคู่กับ 4 นะคะ ถึงจะได้เลขตามสูตร ต่อไป 3 8 นะคะ 3 8 บวกกันก็จะเท่ากับ 11 เศษ 1 ใช้เฉพาะเลข 1 จับคู่กับ 6 นะคะ จะได้สูตร 1 6 4 9 นะคะ บวกกันก็จะได้ 13 ใช้เฉพาะเลข 3 นะคะ ก็จะนำ3จับคู่กับ 8 ได้ชุด 38 นะคะ ตอนนี้ออกผลมาได้ที่ 19 รอบ ก็มาดูใน รอบที่ 1 สถิติวันนี้นะคะ ห้องมาวินจะเดินดีกว่าห้องแดง ถ้าสูตรนี้ 3 กับ 8 นะคะ อย่าลืมว่าเราก็จะใช้ 9 บวก 4 ได้เท่ากับ 3 มันจะได้ 13 นะคะ แต่เราใช้เฉพาะชุดหลัง บวก กับเลข 8 นะคะ ก็จะได้เลขตามสูตรนี้นะคะ จะมีอยู่ 5 ชุดด้วยกัน เราจะจับคู่ตามสูตรเท่านั้นนำไปรูดบน 19 ประตูนะคะสำหรับวิธีการ หาตัวเลขในชุดถัดไปนะคะว่าได้ตัวหลักคือ 3 แล้วจับคู่กับอะไรดีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู สถิติ 94 มานะคะ ต้องรูด 3 กับ 8 ก็เข้าที่ 3 ในรอบแรกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไล่มาเรื่อยๆนะคะ ดูเลขตามสูตร 2 รอบนี้ 4 กับ 5 เนี่ย เราจะได้ 1 กับ 6 1 กับ 6 นะคะ 1 6 มา 1 บวก 6 ได้เท่ากับ 7 นะคะ 7 ก็จับคู่กับ 2 ตามสูตร 7 2 มานะคะ เข้าที่ 7 มาในรอบที่ 4 เนาะ อย่างที่บอกว่าเลขสูตร 2 ตัวก็จะต้องเล่นถึง 5 รอบนะคะ ก็มาเจอ 1 6 หลายรอบเลย เจอ 1 6 หลายรอบเลยนะคะ นี่ 1 6 1 6 1 6 1 6 นะคะ ก็ได้มาที่ 7 รอบนี้ ต่อไปเราก็มาดูที่ หลังจากที่เลขชุด มาแล้วนะคะ อย่างในรอบนี้ก็จะได้ 2 ชุดเลยก็คือชุด 83 83 ก็จะต้องเล่น 16 49 ต้องเล่น 38 ปรากฏว่าวินกันเข้าเลยนะคะ ในรอบนี้วินกันเข้าเลยเข้ารอบนี้ทั้งคู่ก็คือผลออก 68 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้ามไป 1ช็อต ถัดมาเป็นรอบนี้นะคะ พอหลังจากที่เราได้เข้าในชุด 6 กับ 8 แล้วเราก็มาดูรอบปัจจุบันก่อนที่จะเล่นรอบถัดไปก็ จะได้สูตร 16 นะคะ 16 มาเราจะต้องรูด 2 กับ 7 หรือ 7 2 เข้าเด้งเลยนะคะ มาเด้งเลย แล้วก็จะมาต่อกันด้วยที่รอบนี้ของมันเอง 2 7 มา ก็ต้องรูด 9 กับ 4 9 กับ 4 เข้ารอบที่ 3 นะคะ เข้าที่ 4 ต่อไปค่ะ คือเราก็ต้องมีไว้หลายห้องนะคะ ต้องมีไว้หลายห้องนิดนึง เพราะว่าก็ต้องศึกษาหลายๆห้อง แต่ว่าใช้สูตรเดียวกันนี่แหละ ดูว่าห้องไหนที่สูตรที่แอดให้แล้วเดินดี ก็นำสูตรนั้นมาทดลองมาเล่นได้นะคะ เพราะว่าบางวัน ห้องใดห้องหนึ่งอาจจะใช้สูตรนี้ไม่ได้ แต่ว่าสามารถใช้กับอีกห้องหนึ่งได้นะคะ เราก็ต้องเก็บสถิติดู 27 รูด 94 นะคะ เข้ารอบนี้เหมือนกัน เพราะว่า 27 มา คู่นี้ แล้วก็มาคู่นี้อีก มาคู่นี้อีกนะคะ แล้วก็ได้ที่ 4 นะคะ ต่อไปชุด 05 บ้าง 05 นี่เป็นเลขที่เห็น 05 มาก็เล่น 05 ตัวเดิม ก็เข้าที่รอบนี้นะคะ เข้ารอบที่ 2 ต่อไปก็ ต่อไปชุดนี้16รูด27นะคะ จำง่ายๆก็คือตัวหลัก16ตัวเลขที่มีระยะห่างกัน5จำนวน5แต้ม1บวก6ได้เท่ากับ7 7ลบ5ก็จะเท่ากับ2ก็จะได้คู่มันก็คือ2 7มีระยะห่างกันที่5แต้มกับ5แต้มนะคะสังเกตง่ายๆต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราได้16รูด27ก็เข้าที่7นะคะเข้าที่7เหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูในรอบที่กำลังจะออกผล อย่าลืมว่าตัวเลขนะคะต้องตามถึง5รอบถ้าเป็นพิกัด2ตัวบน ก็วางสเต็ปการเดินเงินให้ดีนะคะ ต่อไปรอบนี้ปัจจุบัน มีอยู่2ชุดนะคะ สำหรับที่จะลงในรอบที่20ถึง24รอบ20ถึง24เราจะได้ชุด38ที่อยู่ในนี้นะคะมา2รอบติดกัน38รูด16แล้วก็27รูด94มี2ชุดนะคะก็มีตัวเลข4ตัวถ้าหากว่าเราจะเผื่อวินกันด้วยก็จะลงที่รอบละ12บาทนะคะ4 3 12เนาะวินกัน4ตัวนี้นะคะ ก็ดูว่าอาจจะเข้าไหมเราก็ลองเจาะไป ลองเจาะได้นะคะ เมื่อกี้เราได้16กับ4 9เราก็วินกัน14 16 19 4 6 4 9ขาดตัวไหนเนี่ย69อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด12ชุดด้วยกันกลับด้วยนะคะแล้วก็ไปรอลุ้นกันเดี๋ยวใกล้จะออกผลแล้วอีก1นาที ถ้าสูตรนี้มาตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเป็นชุด16ก่อนหรือ49ก่อนก็อย่าลืมตาม ว่าเราแยกเป็น2ชุดชุดเจาะนี้คือเราเผื่อไว้นะคะเราก็ติดไว้ มาชุด59นะคะมาชุด49เมื่อกี้ออกผล รอบที่20เมื่อกี้นะคะ รอบที่20เมื่อกี้วินแล้วไม่มาเพราะฉะนั้นชุดวินนี้ตัดได้เลยนะคะ เพราะว่าเราวินเผื่อไว้ชุดวินตัดได้เลยเพราะว่ามันมาชุด49เข้าที่9เพราะฉะนั้นจะเหลือให้เราลงได้อีก1ชุด ในรอบที่21ถึง24ก็คือ1กับ6นะคะ วันนี้แอดใหม่ก็ฝากทริคฝากสูตรจากห้องแดง มาประยุกต์ใช้กับห้องมาวินเบทนะคะใครที่ยังไม่มีลิงก์สมัคร สนใจ ที่จะลงทุนกับยี่กีก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้เว็บใต้ คลิปนี้ได้นะคะ ฝากกดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆในวันถัดๆไป ก็วันนี้ลองดูหลายๆห้องนะคะ สูตรห้องแดงล่ะใช้ได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน ห้องแดงสำหรับสูตรวันนี้นะคะ คือ เปิดมา 26ห้องแดงก็มาอยู่นะคะ ห้องแดงเปิด ชุดมาด้วย5แต้มก็คือ72 72ก็ต้องเป็น94เนาะก็เข้านะคะ เข้าชุดนี้แล้วเราก็มาตัดที่05ถ้าเราจะเล่นรอบถัดไปก็คือตอนนี้05เนี่ย05มาก็ต้องเล่น05ก็ยังไม่มาก็มาเข้ารอบนี้ ต่อไปนะคะ94ต่อไปก็มาที่ชุดในรอบของมันเอง เมื่อกี้อธิบายไปแล้วสูตรทริคต่างๆขึ้นให้ที่ด้านข้างให้อยู่แล้วเพื่อนๆดูไปด้วยนะคะ94ก็ต้องเป็น38นะคะก็เข้ารอบนี้ ต่อไปก็จะเป็น2ชุดนี้2ชุดนี้จะได้2ชุดก็คือชุด38 38เท่ากับ16แล้วก็16เท่ากับ27 27มานะคะ16มาทั้ง2รอบทั้ง2ชุด ต่อไปค่ะ2รอบนี้38 38ก็เท่ากับ16นะคะ อันนี้คือจำได้คือเรา38มาถ้าเราจำชุดหลักได้เราก็จะจำได้ว่าเพราะ3กับ8บวกกันได้1ได้11นะคะเราต้องจับคู่กับ6 16เข้าที่1ค่ะ ต่อไปก็05นะคะ05ก็รูด05รอบนี้เด้ง เข้าเป็นรอบ3ถ้าเราเริ่มเล่นตั้งแต่รอบแรกแล้วทบมาก็รอบนี้กำไรฟรีๆเลยนะคะ กำไรที่ทบมานี่คือกำไรล้วนๆเลยเพราะว่ามันมาเด้ง2ตัวเนาะ ต่อไปมาดูชุดนี้ค่ะ16 16ก็ต้องรูด27 27 1 2 3 4 5 6 7 2 7หลุดนะคะ มาที่รอบนี้ค่ะเป็นรอบที่7หลุด1รอบค่ะต่อไปเล่นได้นะคะ มันจะต้องเจอรอบหลุด ในช่วงเนี่ยตอนนี้20รอบแล้วมีหลุด1รอบนะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ หลุด1รอบถ้าหลุด5รอบปุ๊บมันก็จะต้องตาม หลุด5หลุด8หลุด12หมายความว่าถ้าหลุด5คือถ้าหลุด3รอบมันก็จะไปถึง5รอบ แต่ถ้ามันหลุดยาวอีก5รอบมันต้องเผื่อไปถึง8รอบ 8 รอบยังไม่มาก็ต้องเป็น 12 รอบ จากที่เก็บสถิติมานะคะ เพราะนั้นถ้าเราจะไปให้ถึง 12 รอบได้นี่ มีแต่จนกับจนนะคะ ถ้าเล่นตั้งแต่รอบแรกไปจนถึงรอบที่ 12 เพราะฉะนั้นถ้าใช้สูตรนี้ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องลงตั้งแต่รอบแรกเสมอไป แล้วก็เก็บสถิติดูว่าส่วนใหญ่จะเข้าที่รอบที่เท่าไหร่ ถ้าเข้ารอบ 2 รอบ 3 เราก็รอจังหวะที่รอบ 2 รอบ 3 ก็ได้นะคะ 2 3 4 5 ก็เก็บไป 4 รอบ ถ้าจะลงทุนก็ต้องมีทุนนะคะ มีทุนสำรอง ทุนไม่เดือดร้อนนะคะ แต่ถ้าเดือดร้อนจะมาหวังพึ่งทางนี้เลยบางวันมันก็ไม่ใช่ดวงของเราก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ 05 05 ที่เด้งเมื่อกี้นะคะ ก็0มาอีกค่ะ ต่อไปก็ 38 นะคะ 38 รูด 16 ก็เพิ่งมา แล้วก็เลขห้องนี้ยังไม่มีเลขตามสูตรที่จะรันได้ เอาวันนี้แอดฝากทริคนี้สำหรับ 2 ห้องนี้ก็แล้วกันนะคะ ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ห้องแดงยังไม่มีเลขที่จะเดินต่อไปได้ ยังไงก็ฝากห้องมาวินเมื่อกี้ด้วยนะคะ ห้องมาวินเบทนะเมื่อกี้เราสามารถต่อได้สำหรับห้องมาวินเบทในชุด 16 38 มารูด 16 ยังไม่หลุดเลยนะคะ โอกาสที่อาจจะหลุดก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเอสให้ปุ๊บก็มันอาจจะมาหรือมันอาจจะเป็นรอบที่หลุดก็ได้ อันนี้บอกไม่ได้นะคะ ว่ามันจะหลุดช่วงไหน แต่ว่าณตอนนี้เก็บสถิติมาด้วยสูตรนี้ทุกรอบ ยังไม่หลุดเลยนะคะ สูตรยังเดินดีอยู่ภายใน 5 รอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในวันถัดไป ยังไงก็ใช้เป็นแนวทางในการลงทุนได้นะคะ การเล่นทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้เล่นเองนะคะ อย่าเชื่อแอดไปทุกอย่างพยายามศึกษาและเก็บสถิติด้วยตัวเอง วางแผนการเดินเงินให้ดีด้วยตัวเองนะคะ ตั้งเป้าทั้งเป้าได้และเป้าเสียให้ดีนะคะ วันไหนที่เสียเกินเป้าก็ให้หยุด เพราะว่าถ้าเสียสะสมมากๆ การที่เราจะเก็บทุนคืนได้ก็ต้องใช้เวลาหลายวันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ